ตัวนี้มันน่าจะ ตัวนี้ผมต่อเข้าไป ใช่คือมันขึ้นลงได้อยู่แต่เราไม่เข้าใจว่ามันต้องต่อ สองสายมานี้แล้วก็ต้องมันคล้ายๆกับไอ้ ที่แต่รถดำ
อันที่สองคือราคาไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นตัววัสดุที่เราเลือกใช้ เราก็เลยเลือกใช้วัสดุที่เป็นไม้ แล้วก็ใช้เทคนิคในการผลิตที่การเข้าไม้แบบอย่างง่าย ก็คือช่างไม่ต้องมีความรู้มาก แล้วก็ขนาดไม้เนี่ยเราก็มองว่าตามที่เขามีเขาสามารถที่จะใช้ไม้ที่เขามี หรือซื้อหาได้ในชุมชนเข้ามาผลิตได้ อย่างอุปกรณ์ประกอบก็จะเห็นว่าเราใช้ PVC ซึ่ง เราเปลี่ยนจากเดิม ซึ่งตอนแรกเราจะใช้เป็นเหล็ก แล้วก็มีการเชื่อมในการประกอบค่อนข้างยุ่งยากเราก็ใช้เป็น PVC อันนี้เพื่อว่าให้ชาวบ้านเข้ามาเห็นว่า เขาสามารถทำได้เอง
ตอนนี้เนี่ยเราทำประกอบตัวต่อตัวเนี่ยทีละชิ้นทีละตัวเนี่ยนะแล้วก็ซื้ออะไหล่ซื้อชิ้นส่วนมาประกอบกันเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเรา การออกแบบลงตัวแล้วเนี่ยนะเชื่อว่าต้นทุนตรงนี้จะลดลงมาเองนะครับ ก็น่าจะประมาณ ผมเดาว่าน่าจะประมาณไม่เกิน 10,000 บาทก็น่าจะทำได้นี่อย่างไรก็ตามถ้าเราจะเสริม option ต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเพิ่มแล้วจะให้ดูดีใช้การได้ดีด้วยเนี่ยนะต้องน่าจะไม่เกิน 20,000 บาท ในฉบับชุมชนนะครับ แต่ถ้าเป็นฉบับโรงงานนี่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาท